สวัสดีค่ะ วันนี้มีสัตว์เลี้ยงจะมาฝาก นี่นะคะ วันนี้จะมีสัตว์เลี้ยงมา ให้คุณพ่อดูค่ะ ตึ้งเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
พี่ปิ๊กล็อกประตูหมดแล้ว
เอ๊ะ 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 ตัวอะไรนะ
ถามตัวเองหรือว่าถาม
พ่อ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เห็นหรือเปล่า
ไปเคาะประตูไป ไปเคาะประตูเอาให้พ่อดู
นี่ นี่ พ่อเห็นไหม ตัวอะไร
กูเลยเดี๋ยวปืนทำเหี้ย
จิ้งจก นี่นี่นี่จิ้งจก จิ้งจก นี่
ใหญ่น้องเข้ามาเข้ามากับเกียร์โทษไงเลยมาบอกไอ้เนี่ย
อยู่อั่น
มันอยู่มองไหนทางขึ้นของเขาเหรอ
มองตึก
อยู่เข้าไปห้องพี่น้องนะ
มองตึกมองแม่โตซ้ำนี่
จริงเหรอ
เว้อ
ดูมันหน้าปากดู จุบตุ๊กแกตุ๊กแกปาก
ว้า ยเกือบจะกูจูบปากมันกัดปากกูไอ้จังไหนนี่
โทรหาหมอเลย
เออเกือบถือกัดปาก
เออเอา
เออ
เอารถขึ้นไป
เอารถขึ้นให้เพิ่นแน่
เห็นช็อตเมื่อกี้ไหม
เพื่อนอยู่รถเจ้าหงอ่ะเฮ็ดปาก
ตุ๊กแกเกือบกัดปาก บอมันเสียงมันดิมัน
อืม
ตายแล้ว
โอ้โหมึงหางมันดินหง
หูปากไว้
มึงหางมันดินแล้ว
ใคร นี่หางมันดิ้นเยี่ยมันเป็นๆอยู่นะคะ
กุญแจมอไซค์อยู่ไหนเอาปล่อยได้แล้วสงสารมันไป
นี่นะคะ จะเอามาเลี้ยงนะคะ
ก็ปล่อยไว้น้ำมันนี่แหละ
เดี๋ยวจะเอาปล่อยไว้แถวนี้หน้าบ้านดีกว่า บ๊ายบาย